โอ้ย ណែ ងឹបមួយប៉ុណ្ណោះហើយ ថាទៅមួយងឹបមកទៀតទេ
ប្រាប់
មេមកនេះក៏នេះនោះ មកហូបមកពិសា អោ
แน่นอน แน่นอน នេះកទីងសល់មួយ បានប៉ុណ្ណា
ហូបទៅតាកន្លែងហូប អើទីអើចា អូ ហូបទាំងស្រាផងទៅ ព្រះភូមិចៅទីត្រី
ว่าចៅជាបរឹបអូចអញខ្លះក្តី
អើ កូនអូ
ម៉ាត់ក៏ម៉ាត់ទៅក្តី
នេះ អានេះក្តី
កូនអូ
នេះមកឈុតទៀត មកឈុតទៀតវ៉ា
ទេ ទីបីដងណោះ
អូ មិនតែកូនអូទាំង
តាស្វឹងមកតាមនៅស្ងៀមទៅនៅវ៉ៃយាយ
អូ ថាតែមកហូបឯនេះទៅ
អញវារត់ទៅទៅ
យីបំផុសយ៉ាដួតទៀតមក
បាទ យំចាញ់យាយឡើយ
យំចាញ់ បីដងហើយ អោលាងដៃលាងជើងទេថយទៅ បងទៅទីវិញណាក៏ឲ្យកូនចៅឲ្យតាមមនុស្ស
បនត្រេះនៅ
នេះលើកទីតាមរក
ទីទិញអាដីត្រេះលើកផ្ទះអុយឪអុយតា
អុយឪខន
ចាស់ដែនដីត្រេះក៏ថេថយក្នុងបនទិញ កូនចៅពីបានសុំទីជាវទីសុំទី សុំទិញដីត្រេះ ត្រេះក៏ថេថយក្នុងបនទិញ
ទៅជួនេះនាងអេទូ ព្រះភូមិចៅទីត្រេះ ទៅយូរបន្ទូលដាក់ពេលហើយនេះ អើ រួចហើយ ចា ដាក់ពេលហើយ ដាក់ខាងនេះ ខាងខ្នើតឬខាង
រត់នេះចេញខ្លាំងហ៎
អូ ខ្លាំងណាស់រត់នេះ ពើដាក់ពូន
យ
នេះមិនចំលឺបាយក៏ ខូចចិត្តនេះលឺតែបាយស្រី បាយប្រុសលឺ ប្រុសយ៉ាងប្រុសឯងមិនស្នំ បាយប្រុសមិនស្នំ អើយ เอามาเลี้ยงตรงนี้ลูก ទូនៅតាពីរូបជួតតិចតិចពី
เอาเดินมา เดินมา เดินมา เดินมา
មហានុយ អូ មហានុយកើតខ្ពស់ណាស់ស្នេះ អោ ចាប់ហា អោ គ្នា เอา กินครับ អូយ នាងស្អាតយ៉ាងជុំយ៉ាងនេះនាង ចា ខ្ពស់ឡាយ អូយ ម៉ែអញ ម៉ែអើយ ភ្នែកភ្លឺ ឲ្យខ្លួនក្មេងចាស់ ខ្លួនក្មេងចាស់ ភ្នែកភ្លឺ អូ ចុះ អូយ អម៉ែកើតឲ្យភ្នែកភ្លឺទៅម៉ែ ខ្លួនក្មេងចាស់
อะไร เลิกโต๊ะ ដាក់ពាន ដាក់ពាន
กินกรอบ กินมันโม
ใส่คนเดียวพอ ใส่คนเดียวพอ ไม่ใช่ซองใหญ่อะ เดี๋ยวก่อนที่อย่าเพิ่งใส่ที่ซอง ยังไม่ทันสวด
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayaṃ
ทำบุญตะคอนด้วย
นี่แหละลูกตะคอนพูดพอดีแหละ นั่นไงลูกผู้ใหญ่
ตะคอนด้วย เมื่อวานติดธุระมาไม่ได้
ครับ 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 ครับ
สวัสดี
จ้า จ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่แหละลูกตะคอน โอ้ เจอจังลูกตะคอน
ลูก มันมารู้ตอนหลังมันติดงานเขา ครับ ก็เลยรีบมา จ้า มาบอกก่อน
จ้า จ้า พ่อพูดถึงมากเลย
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ตะคอนน่ะทิ้งกันไม่ได้
เพื่อนตาแห้ว
เออ ตะคอนเอ้ย แกสบายเด้อ
จ้า ไปสบายแล้ว
ทำยังสู้ต่อเด้อตะคอน เรียนด้วยกันแต่เป็นเด็กน้อย
อ๋อ
ป.1 ป.3 ป.4 อะไรนี่แหละ
จ้า จ้า พูดถึงตลอดเลย
นั่นแหละ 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 ผมถึงต้องมาไง จ้า ทิ้งไม่ได้ จ้า ต้องมา
จ้า ขอบคุณมากเลย
ครับ ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จ้า ช่วยทำบุญกันไป จ้า ไม่ต้องหรอก ไม่ต้อง มาทำบุญด้วยกันไป
จ้า จ้า
เมื่อกี้ไปถามหาเขาทางนู้น ว่ามาพระเจ้าเตียดนี่แหละ
จ้า
เอา ดีแล้ว ดีแล้ว ลูกเต้าโตกันหมดแล้ว
จ้า จ้า
จะเริ่มแก่ตามพ่อแล้ว
เออ ไม่เป็นไรหรอก แกคนดี
จ้า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม
แกเป็นคนดีตะคอนอ่ะ
จ้า
คนดีมาก
จ้า
เป็นผู้ใหญ่เก่าแล้วเนาะ
จ้า
มันนั่นก็มันมีเผาอยู่ตะคอน เผาอยู่ก็สำโรง
ครับ ใช่ ใช่
นี่แหละ มันหลายที่ แล้วก็ต่างคนต่างมีธุระ มันทันทีทันทีมันพอดีเลย ครับ เมื่อวานก็ไม่อยู่อีก เมื่อวานนี่ไปบุรีรัมย์อีก
จ้ะ
เมื่อค่ำก็ไปต่องานแต่งงาน
จ้ะ ได้มาแค่นี้ก็
ครับ ไม่เป็นไรครับ ครับ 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 ไม่เป็นไรเด้อ เอา มีอะไรก็บอกกัน ครับ เราคิดถึงตะคอนแล้วเราจะทิ้งแกได้นี่
จ้ะ แกพูดถึงบ่อยๆ มากเลย
นั่นแหละ
จ้ะ
เราบอกว่า เออ ตะคอนอายุเท่าไหร่ 79 หรือ 80
80 80
แกรู้ว่าแกพี่ผมแหละ
จ้ะ
แกพี่ผมอยู่สักปีหนึ่ง 2 ปี เรียน แต่เรียนห้องเดียวกันสมัยก่อนนี่
เรียนห้องเดียวกัน
เรียนห้องเดียวกัน
จ้ะ
แต่ก่อนแกอยู่ไหน แต่ก่อนอยู่บ้านละกานี่แหละเนาะนั่นแหละ
จ้ะจ้ะ ละกาสมเด็จจ้ะ
แกไปเรียน แกอยู่ห้องเดียวกันสมัยก่อนนะ
จ้ะ เพราะว่าพ่อแกเคยพูด ครับ บอกว่า เออ จะมีเพื่อนรักคนนึง
นั่นแหละ ถึงว่าผมทิ้งไม่ได้
จ้ะ
สมัยเด็กน้อยก็ว่า จ้ะ อาศัยกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินอะไรนี่แหละ
จ้ะ
ได้ ไปไหนก็เจอกันเรื่อยแหละ
จ้ะ
เสร็จยัง เสร็จพิธียัง เอาเลยเด้อ ไม่ต้องห่วงผมหรอก
จ้ะ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จนี่ งั้นผมกลับก่อนเลยเด้อ งั้น ครับ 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 ทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
จ้ะ
มีอะไรก็บอกไป
ครับ
ครับ เอา ทำไป ทำพิธีไป จ้ะ เสียเวลาครับผม
เอาให้เรียกว่ามึงยืน พ่อแม่ตาลังเตี้ยเนี่ยนะปวดเตี้ยตา
พ่อนะ
คนเล็กคนเล็ก คนเล็ก คนเล็ก พ่อมา
อ๋อ นี่กี่ลัง กี่ลังเตี้ยรานี่
อ๋อ จังหวัดพ่อ จุ้ง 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 จุ้ง
โต๊ะดิ้ง โต๊ะดิ้ง โต๊ะดิ้ง
บ้านมาดมเลย บ้านมาดมเลย
<laughs>
โอ้ย ร้องเพลงหน่อย
ได้ยังก็แต่ช่วยตัวบึ้ง
อันไหน อันนี้บ้าน
ตั้งยาแนวนี่นะ
เดี๋ยวนู้นให้ยาแนวอยู่หน้าด้านเลย
ឡើងហើយ ចេះแนวเลยมั้ยนะ
ឡើងចេះតែគ្នា ตั้งยาពីក្រោមឡើងលឺមកណា អូ ចាំដៃផង ចាំដៃ ចាំដៃ
យក
ទៀតចូលเลย
បានចំបានទេ
ครับ តែលឺហើយ មិនចរវាឡើងចរបាន
ហុចដាក់ទៀត ហុច
អូ ចរមែនណាចរ បងចរវាបាន
មកទៅលើច្រើនទៅ ណារ៉ាន
ណែ ចង់ទឹកសក់ដាក់ផង បង ទឹកសក់ដាក់ទៅក្នុងនោះផង បន្ទារដាក់ទៅ
ណា ដាក់ទីមួយ
ដាក់ទៅ ដាក់ទៅ បើកគ្របเด้อ បើកគ្រប តាំងបើកគ្រប
เปิดฝาก่อน เดี๋ยวกินไม่ได้เด้อ
นะ បើមកទី
มาติด
ពីហើយ ដាក់ឲ្យទៅសិន ក្នុងទៅសិនក៏បានទៅ
เอาเอ้ย แล้ว
លេង
เอา อันนี้เนี่ยการเนื้อของเอาแล้ว
លេង លេង លេងចេះឲ្យចេញ ក្រៅ
លេង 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 លេងមកក្រៅទៅ ទឹមគីបិទ
លេង
លេងអុយ
មក មក
ยาวๆ ยาวๆ រុះ រុះមកจากนั้น
ដាក់ទឹកសក់ទៅទៀត ទីតាំងនោះ น้ำขวด
เขาจะเอาโตตรงนั้นแหละ
ไปเลย ตอนนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้ย เรียกไอ้ติ๊ก
อ่ะ เสร็จพิธีครับผม บรรจุอัฐิคุณพ่อคอนเรียบร้อยแล้วนะครับ อนุโมทนาบุญครับผม คลิปนี้ครับผม ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วกับการทำบุญคุณตานะครับ ได้บ้านใหม่แล้วนะครับผม สวยงาม
เจ้า ត្រូវวันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3
แม่กิมเขียนวันที่ของมันนะ วันที่ไอ้
ทำป้ายหินอ่อนมาอยู่
อ๋อเหรอ อ่ะ สวย
มาลูกมา